อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ มาพบกับคุณครูนิชาอีกแล้วนะคะเด็กๆ วันนี้คุณครูจะมาชวนเด็กๆทำอะไรนะ เด็กๆชอบวิ่งไหมคะ อ่า ถ้าเด็กๆชอบวิ่งนะคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาวิ่งกัน แต่ว่าคุณครูนิชามีข้อตกลงอยู่ข้อหนึ่งนะคะ ก็คือ ถ้าเกิดว่าได้ยินเสียงนกหวีดต้องให้หยุดเลยนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาทำอีกรอบนึงนะคะ อ่า อ่า เรียบร้อยนะคะ ในการวิ่งและหยุดนะคะ การวิ่งและหยุดเนี่ยเป็นการทดสอบการฟัง แล้วก็กล้ามเนื้อขาของเด็กๆนะคะ ให้สอดคล้องกัน อ่า พอเสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กอัดคลิปนะคะ ส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ